อย่างล่าสุด
เห็นแล้วค่ะก็แสดงความยินดีให้ด้วยค่ะ
อ่า ก็คือเราเขาคือคู่แข่งเราในอนาคตเลยนะ
ให้คอล่าด้วยค่ะ ใช
เขาเป็นเขาเป็นตำแหน่งอะไรมาก่อนนะ
่
first runner up ใช่ไหม
first runner up ของ Miss Supra ใช่
มิสซูปราเนาะซึ่งเราจะต้องไปเจอเขาบนเวทีรู้สึกไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะ จริงๆ ช่วงที่เขาไปประกวดแอนก็ไม่ได้แบบได้รู้จักเขาได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ excited ต้องแสดงความยินดีให้เขาด้วย แล้วก็แอนก็เพิ่งทักเขาทักไปหาเขาวันนี้ ไปแสดงความยินดีใช่แล้วก็
หรอไป congratulations ใช่ไหม
looking forward to seeing you in El Salvador.
อ่าก็คือห่างห่างปีกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เขาปีหลังจากหนูเนาะ
ใช
มันหนู่เคยไปมอบตำแหน่งใช่ไหม หรือยังไง
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอ่อ Puerto Rico แต่ว่าที่โปแลนด์ในใช่
อ๋อ ที่โปแลนด์ใช่ไหมก็คือว่าเขากลายมาเป็นมาเจอกันบนเวทีจักรวาลที่เอลซัลวาดอร์
อืม ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
แต่จากที่เจอเจอกันคงไม่ไม่ นี่ไหมละแอนทุบเลยไหมคะมีคนบอก
ยังมีอีกหลายวิวิธีที่จะได้ชนะมงค่ะ
อ่าโดยที่ไม่ใช่การทุบอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ถูกต้องมันคือการเรามีวิธีเสนอตัวตนนะลูกเนาะ
อืม
อะไรนะ อะไรว่าอะไรนะ
ร้ายมากเลยนะแต่ละคนบอกว่าทุบเลยไหม
ทุบเลยไหมเนี่ยทุบเลยไหมทุบเลยทุบเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันมีวิธีอื่นอีกค่ะ
มีวิธีอื่นอีกเยอะนะคะที่ไม่ใช่แค่การทุบ อยากให้แอนพูดว่าถ้าเธอซุปราฉันก็ซุปราไม่ต้องไม่ต้องนะเธอไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรแอนไม่ทุบค่ะเพราะแอนจะสับนะคะอ่ะอีกสองคำถามเร็วๆถามเข้ามาเดี๋ยวจะน้องๆได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้วนะคะ นี่อุ้ยมีคนอันนี้อ่ะอันนี้มีคนขอนะคุณสัทวัฒน์เหรอสัทวัฒน์เหรอ เขาเขาก็พิมพ์ขอมาเยอะมากเลยดิพี่เตยปะ
ไม่เห็นมือบัง
สัทวัฒน์นะคะเขาบอก อยากเห็นวีนากอดแอน
เฮ้ย
ทำไมคะ
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆเขากอดกันหลายรอบแล้วนะเธอ
เรากอดกันหลายรอบค่ะ
รู้แล้วฉันรู้แล้วมา อยากเห็นมีนากอดแอนใช่ไหมคะ กดซื้อบัตรมาก่อนค่ะสักสิบใบ
พรุ่งนี้เจอแน่
อ่ะเดี๋ยวฉันจะกอดให้ดู
เอ
เอาหลักฐานมาด้วยค่ะพรุ่งนี้
อ
วิดีฉันแบบการขายของมาอยู่ในเส้นเลือดเลยว่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยวะ
เธอเธอเป็นมืออาชีพมากขึ้นมากกับการขายของ
เดี๋ยวกระโดดปลาสลีปอีกนะ
เดี๋ยวทุกคนฟังกันดิ
ชาวด้อมนาวีหยุดนะคะไม่ต้องช่วยเขานะคะ
นี่ก็บอกอยากเห็นเหมือนกันทุกคนต้องมารอดูพรุ่งนี้นะคะรอดูพรุ่งนี้
บอกแล้ว บอกแล้ววันนี้วันนี้พี่พี่เตยเปลี่ยนชื่อเป็นวีนาแล้วนะอยากอยากโดนอยากโดนปลาสลีป
อยากได้เหมือนกันเหรอ
อยากโดนปลาสลีปแล้วค่ะตอนเนี้ย
วีนารวมได้ยังว่าปลาเท่าไหร่ทั้งหมด
อุ้ยหลายล้านอ่ะ
โอ้โ
โอ้
แม่บอกหลาย
ห
โห
ล้าน
เธอเขาปลากันแบบปลากันแบบโอ้โหเลยอะ
ใช่ปากันแบบมันมากแล้วยังไม่หยุดนะทุกวันนี้ยังแบบมีการปาสลิปอีกไหม
ทุกนี้ไปเหรอ
ยังอยากปาอยู่
คือทุกคนก็คือเหนียวแน่นมากเลยเนาะเหนียวแน่นมาก
ชาวนาวีคะพอนะคะใช่แต่ว่าสิ่งที่วินาอยากทำคืออยาก give back เดี๋ยวจะมีวิธีใหม่ๆที่วินาออกมานำเสนอว่าวินาจะให้คืนกับคนที่ปาสลิปไปได้ยังไงเราติดตามชมอะค่ะ
อืมมีเอามีคนบอกว่าให้ทักให้ทั้งสี่คนทักทายเอา international fan หน่อยเอาเริ่มจากวีนาเลยก็ได้ถือไมค์
Hi, international fans. Mabuhay Philippines. Hi, Ecuador. Hi, El Salvador. Um, we are here at Proud Magazine and we are selling the ticket for tomorrow after party. If you're here in Thailand, feel free to join.
อืมอันนี้ชาเลยค่ะ
Hi. <laughs> Hi, my name is Nisha Funoka for runner-up Miss Universe Thailand twenty twenty-three. Feel free to join us at the party tomorrow. Kotaka,
ก็แต่
Code Link, Code Tukjai, and Code Share. So you can, so you can join us.
ขายสวยแล้วลูก
So you can join us tomorrow at Escape. ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเห็นไหมล่ะ
So you can join us at at Escape M Quartier. Thank you.
เออ ขอทุใจ
Hi there, everyone. I'm Sanalin, right? Um, <laughs> right? I just asked myself, sorry. So I can't wait to have fun with you guys tomorrow or in after party from Miss Universe Thailand. If who someone like stay in Thailand, please join us. I hope to see you.
นี่
ขอบคุณค่ะ
อาสุดท้ายขอ ขอทุใจชอบจังเลยอ่ะอาสุดท้ายที่น้องแอนเลยค่ะลูก
Okay, ค่ะ Hi everyone, I am Anne Anntonia Porsild, Miss Universe Thailand twenty twenty-three. And I would just like to tell Nalin to stop laughing first, because then I'm going to start laughing.
Okay, okay.
<laughs> No, I would just like to thank all the international fans from all over the world for sending your love and support to all the competitors and all the contestants from Miss Universe Thailand competition this year. It was a hard one, but we couldn't have done it without all of your love and support, so thank you so much. And I'm very excited to see you all in El Salvador to fight for the crown to bring back to Thailand. And with this live, we are selling the after party tickets for the Miss Universe Thailand after party, which is hosted tomorrow,
Yeah.
nine o'clock onwards. But you come at six to ลงทะเบียนภาษาไทยภาษาอังกฤษ
<laughs> Registration.
Yes, register your name. Come and get to know the contestants. Come and get to know us better in a more relaxed atmosphere. It's going to be hosted at Escape at M Quartier, Sukhumvit ยี่สามสิบห้าใช่ไหม
ไอ้นะคะลูกเอาใหม่
สามสิบห้า Yes, Sukhumvit thirty-five.
แดดแรงมาต้องสู้กลับด้วยแปด